ถึงนั่นเอง เห็นจระเข้ไหมฮะน่ะจระเข้น่ะ ตัวเขียวๆฮะ จระเข้ตัวนี้ดุมากเลยนะ <laughs> แล้วนะผมโอเคนี่ก็จะเป็นบรรยากาศการกินก๋วยเตี๋ยวนั่นเอง <laughs>
ครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะ
โอเค
รอให้เรือเทียบท่านะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไป
มาให้อาหารปลากินได้ด้วยนะครับโอเคถึงแล้วนะครับผมอย่าลืมให้อาหารน้องๆวัวควายกันด้วยนะครับ
ที่วัดตโนดนะครับ
เป็นการเติมบุญให้ตัวเองนะครับผมจะได้ขอพรโชคลาภนะครับ
นี่ครับถึงแล้วเรือเทียบท่าแล้วนะครับ
อ๋อโอเคในส่วนของเวลานะครับผมเราจะอยู่ที่นี่เนี่ย45 นาทีหลังจากนั้น
ครับตอนนี้เราจะ มา ต่อกันที่ EP 2 นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะรอลงเรือครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ วัดตโนดบางต่างครับนี่ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลหลักเมืองเดิมนะครับศาลหลักเมืองเดิมของนนทบุรีนะครับ อยู่ใกล้ๆกับสะพานเจษฎาบดินทร์ ครับเดี๋ยวเรารอลงเรือนะครับ เดี๋ยวเรา จะไปที่วัดตโนดบางกลาง ครับเดี๋ยวรอ คิวสักครู่ก่อน ครับตอนนี้เราได้คิวลงเรือแล้วครับ ครับเดี๋ยวเราจะ ไปลงเรือแล้วนะครับ
สองช่องเลยครับสองช่องเลย
ตอนนี้เราก็เข้ามาใน เรือแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะไปเข้าที่คลองอ้อม
สวัสดีครับหน้าก่อนได้เลยนะครับผม
นะ
ด้านหน้าก่อนได้เลยนั่งด้านซ้ายก่อนเลยก็ได้นะครับ แดดมันร้อนนะครับแดดเริ่มออกแล้วนะ เริ่มเข้าสู่ช่วงของกลางวันแล้วนะครับผม
ครับตอนนี้ เดี๋ยวเราเข้ามา นั่งรอเรือนะครับ รอให้เรือเต็มก่อน
โอเคสามารถนั่งด้านหน้าก่อนได้เลยนะครับด้านหน้ายังเหลือ
ครับ เดี๋ยวเรารอเรือออกครับ
8ที่นะครับผมหรือว่าการเดินทางทางน้ำเนี่ยมันทำได้ยากมากขึ้นนะครับผมเขาเลยอยากที่จะทำคลองลัดขึ้นมานั่นเองนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคลองแห่งนี้นะครับผมมันไม่ได้ใหญ่แบบนี้นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยคลองนี้มันเล็กนะครับแต่ว่าพอเวลาการเวลาผ่านไปเนี่ยน้ำเนี่ยครับมันเริ่มกัดเซาะพื้นที่บริเวณข้างๆนะครับผมทำให้คลองเนี่ยมันใหญ่ขึ้นเรื่อยจนกลายเป็นปัจจุบันนี้นี่เองนะครับผม โอเคเนี่ยเป็นประวัติเล็กๆน้อยๆของคลองอ้อมนะครับผม เราพูดถึงวัดตโนดกันบ้างดีกว่าในส่วนของประวัติของวัดตโนดนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้น้องดีมนะครับผมผู้ช่วยมาคนนี้ของผมเนี่ยเป็นคนที่คอยบอกข้อมูลเกี่ยวกับวัดตโนดนะครับผมโอเคเดี๋ยวฮะน้องดีมบอกเลยครับ
นี่ครับตอนนี้เราก็ได้เข้ามาใน
โอเคค่ะ
คลองอ้อมแล้วนะครับ
ต่อไปนะคะที่เราจะไปกันก็คือวัดตะโนดนะคะ มีใครเคยไปวัดตะโนดไหมคะ โอเคค่ะ มีคนเคยไปบ้างแล้วนะคะ ต่อไปเรามารู้จักประวัติของ จึงมีชื่อนะคะ วัดตะโนดนั่นเองค่ะ ในที่นี่นะคะยังสามารถขอพรเรื่องการงานการเงินอีกได้อีกด้วยนะคะ และยังมี ถ้าใครหิวหรืออะไรนะคะ ยังมี ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ สามารถเอาขาห้อยลงไปได้ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีน้ำดูปลาได้ด้วยอีกด้วยค่ะ
โอเคก็อย่างที่น้องบอกไปนะครับผมก็จะมีในส่วนของร้านก๋วยเตี๋ยวและก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับผมที่เขา เนี่ยจะให้เราห้อยขานะครับผมและจะให้ทุกท่านเนี่ยมองว่าส่วนนี้นะครับเป็นความสวยงามของคลองอ้อมนะครับผมมองว่าแบบมันมีประวัติอันยาวนานนะครับผมแล้วมันอยู่มานานมากๆแล้วนะครับ เอาก็จะมีในส่วนของสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับผมเขาก็จะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงกระต่ายอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของบางครั้งเนี่ยถ้าเราโชคดีหน่อยอาจจะมีเรือหางยาวนะครับผม ขับผ่านเราไปขับสวนกับเรานะครับผมก็สามารถที่จะถ่ายรูปได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะปล่อยให้ทุกท่านเนี่ยชมวิว สวยๆงามๆแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม free time ครับ
ครับตอนนี้ มัคคุเทศก์น้อยเราก็ได้บรรยายจบไปแล้วนะครับ นี้เราก็มาชมบรรยากาศ ดู บรรยากาศ ภายในเรือนะครับนี่คลองอ้อมนะครับนี่ คลองอ้อม บ้านก็มีบ้านของคนรุ่นใหม่ๆแล้วนะครับนี่สร้างอย่างสวยงามนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็จะมาถึงแล้วนะครับนี่ข้างหน้าเราเป็นวัดตโนดบางกลางนะครับ วัดตโนดบางกลางนนทบุรีเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ชมบรรยากาศวัดตโนดนะครับ
โอเคแล้วก็มาถึงวัดตโนดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่านเนี่ยอาจจะเห็นสะพานแดงที่อยู่ด้านหน้าของเราแล้วนะครับผมสะพานแดงแห่งนี้นะครับผมเป็นสะพานที่เป็นจุดไฮไลท์ที่เอาไว้มีสำหรับการถ่ายรูปของในที่วัดตโนดนั่นเองทุกท่านอาจจะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวรอเรือขยับเข้าไปใกล้อีกสักนิดนึงนะ นี่นะครับผม สะพานแดงอยู่บนหัวเราเลยนะครับนี่อยู่บนหัวด้านหน้าเรานี่เองนะครับ อยู่สูงเล็กน้อยนะครับอาจจะมองไม่เห็นนะฮะ วัดตโนดมีตรงก๋วยเตี๋ยวห้อยขามีจระเข้ด้วยนะครับผมทุกคนระวังนะ นี่นะครับผมด้านซ้ายของทุกท่านนะครับจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาที่น้องดีมเนี่ยพูดถึงนั่นเอง เห็นจระเข้ไหมฮะน่ะจระเข้น่ะ ตัวเขียวๆ จระเข้ตัวนี้ดุมากเลยนะ <laughs> แล้วนะผมโอเคนี่ก็จะเป็นบรรยากาศการกินก๋วยเตี๋ยวนั่นเอง
ครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะ
โอเค
รอให้เรือเทียบท่านะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไป
มาให้อาหารปลากินได้ด้วยนะครับโอเคถึงแล้วนะครับผมอย่าลืมให้อาหารน้องๆวัวควายกันด้วยนะครับ
ที่วัดตโนดนะครับ
เป็นการเติมบุญให้ตัวเองนะครับผมจะได้ขอพรโชคลาภนะครับ
นี่ครับถึงแล้วเรือเทียบท่าแล้วนะครับ
อ๋อโอเคในส่วนของเวลานะครับผมเราอยู่ที่นี่เนี่ย45 นาทีหลังจากนั้นนะครับผมจะมีการสลับเปลี่ยนเรือนะครับจะมีเรือลำอื่นมารับพวกท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่แนะนำให้เอาของไว้บนเรือเพราะว่าเรือลำต่อไปที่จะมารับทุกท่านเนี่ยไปวัดบางลาหงเนี่ยจะไม่ใช่เรือลำนี้แต่เป็นเรือลำต่อไปที่จะมารับเพื่อความรวดเร็วนะครับผม45 นาทีนะครับ
ครับเดี๋ยวเรารอเรือ
45นาทีเดี๋ยวเราขอดูเวลา
จอด ครับตอนนี้เราขึ้นมาแล้วครับเราขึ้นมาจากเรือแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับวัดตโนดบางต่างอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีครับ นี่ครับวัดตโนดครับ โอ้ จุดแรกที่เห็นนี่คือ ควายเลยนะครับนี่ครับ โอ้ ตัวใหญ่มาก นี่ เดี๋ยวเราไปไหว้พระก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระ ที่วัดตโนดกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะมีจุด ทำบุญดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกันนะครับ นี่ครับ อุโบสถวัดตโนดบางกลางครับ
ดีนะไม่ได้ไปยืนอยู่ตรงนั้น
นี่ครับเดี๋ยวเรา เข้าไปไหว้พระ ในพระอุโบสถกันครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านนอกนะครับ วัดตโนดบางกลางครับ หลวงพ่อสำเร็จ ด้านนี้คือวิหารครับนี่ วิหาร อันนี้ก็จะเป็นเติม น้ำมันนะครับน้ำมันตะเกียง นี่ครับทำบุญตาม ปีเกิดครับ สาธุสาธุ นี่ครับเราเข้ามา ในอุโบสถนะครับ เดี๋ยวมาไหว้หลวงพ่อสำเร็จนะครับ วัดตโนดบางกลางครับ สาธุสาธุ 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 ที่เราไหว้ หลวงพ่อเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปด้านนอกครับ สาธุสาธุ ครับ ในอุโบสถนะครับ วัดตโนดบางกลางครับหลวงพ่อสำเร็จครับ สาธุสาธุ เดี๋ยวเราออกไปด้านนอกครับ นะครับตอนนี้เราออกจากอุโบสถมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ วิหารต่อนะครับ
ที่เรานั่งเรือมาสูงสูง
นี่ครับด้านหน้า วิหารนะครับ สาธุสาธุ เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระในวิหารกันครับ นะครับนี่ภายในวิหารครับสาธุสาธุ เดี๋ยวเรากราบพระครับ สาธุสาธุ กราบพระครับสาธุสาธุ ครับเดี๋ยวเราออกไปด้านนอกครับ นะครับไหว้พระที่วัดตโนดบางกลาง นะครับ ด้านนี้ก็เป็นอุโบสถนะครับ อุโบสถสวยงามมาก ครับเดี๋ยวเราไปเดินจุดอื่นกันต่อ ไปที่ตลาดกัน นี่อันนี้เป็นอุโบสถนะครับ มาดูอุโบสถอีกนิดนึง ไปครับเราไปตลาดกันครับสาธุ ครับตอนนี้เราออกมาด้านนอกแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ตลาดนะครับ
หากท่านใดนะครับมีความต้องการที่จะเดินทางไปวัดบางโหงนะครับ
ตลาดน้ำ นี่ตลาดน้ำวัดตโนด
สามารถมารอลงเรือที่จุดนัดหมายหรือบริเวณที่จัดเตรียมไว้ได้เลยนะครับค่ะนี้เรือมาแล้วนะครับหากท่านใดนะครับที่เสร็จภารกิจแล้วมีความต้องการไปวัดบางโหงนะครับ
เดี๋ยวเราจะลองมาเดินดู
กรุณามารอลงเรือที่จุดนัดหมายหรือบริเวณที่จัดเตรียมไว้ได้เลยนะครับขณะนี้เรือมารอแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับลงเรือด้วยความระมัดระวังเดินทางปลอดภัยสนุกกับกิจกรรมตลอดทั้งวันนี้เลยนะครับและขอทุกท่านที่มาวัดตะโนดแห่งนี้
นะครับก็จะมีของขายนะครับมีของขายเป็นตลาดน้ำ ครับ ตลาดน้ำตโนดวัดบางกลาง
เดินทางปลอดภัย
เสียงไม่มีแล้ว
ในท่านใดนะครับมาถึงแล้วมีความต้องการมาตลอดนะครับ
นี่ครับบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะหาอะไรทานก่อน นะครับ
กินอะไรจะไปซื้อ
นี่ครับบรรยากาศ ตลาดน้ำก็มี ของขายเยอะนะครับมีหลายร้านแต่เราคงจะไม่ได้ ไปเดินดูทั่วนะครับให้ดูบรรยากาศรวมๆ เพราะเวลาเราไม่แน่ใจ นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปขึ้นเรือต่อ ไปจุดอื่นกันต่อนะครับ ก็ดูบรรยากาศกว้างๆไปก่อนนะ นี่ครับก็จะมี ผลไม้มีอาหารมีของกินของฝาก นะครับ ตลาดน้ำวัดตโนดบางกลางครับจังหวัดนนทบุรี เดี๋ยวเราทานข้าวกันครับ
ขณะนี้นะคะเรือมาแล้วนะคะท่านใด
นี่เราจะมาดูบรรยากาศนะอันนี้เป็นอาสมปู่ฤาษีนะครับ นี่ อันนี้เป็น หลวงพ่อพระใหญ่ครับ พระสาธุสาธุ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะ รีบไปขึ้นเรือครับ นะครับจะประมาณนี้ ครับเดี๋ยวรอขึ้นเรือครับ
เชิญได้เลยนะคะ
ครับตอนนี้เราก็จะไปลงเรือแล้วนะครับตอนนี้
เรือที่จะไปวัดบางระหงนะคะเชิญได้เลยค่ะแถว 3นะคะพร้อมแล้วเชิญเลย
นะเราจะได้คิวลงเรือแล้ว นี่ครับเรา ได้คิวแล้วครับได้คิวแล้วเดี๋ยวเราจะไปลงเรือไปต่อวัด <coughs> บางละหงนะครับ นี่เป็นเรือที่เราจะไปนะครับ เป็นเรือที่เราจะไป นะครับ นี่วัดตโนดบางกลาง
เรือเรามาแล้วเหรอ นี่ไง แล้วป้าอ้วนๆอ่ะ ไปแล้วไปแล้ว
นี่มีสะพานนะครับ
ก้าวเท้าระวังทางต่างระดับด้วยนะครับ
เท้าระวังนะคะ
ครับตอนนี้เราลงมาที่เรือแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่ง นะครับ วัดบางละหงครับ
สวัสดีค่ะเชิญเข้านั่งก่อนได้นะคะ อุ้ยแก๊งนี้ต้องเป็นแก๊งเดียวกันแน่นอนเลยใช่ไหมคะ ไม่มีนะ สวัสดีค่ะเชิญเข้านั่งก่อนได้ค่ะข้างหน้ายังมีที่ว่างนะคะ
อ๋อมันแดดมันร้อนไง โอเคเดี๋ยวเราจะไปต่อที่วัดบางละหงนะครับ
ได้ สวัสดีลูกทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้เรือออกแล้วนะครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะหนูชื่อลำพานค่ะ
เนี่ย จากวัดตโนด
ลำพานไม่เคยได้ยินสักที ชื่อหนูน่ารักใช่ไหมคะ
บรรยากาศนะครับบรรยากาศริมคลองนะครับ
ต่อไป เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปวัดบางละหงค่ะไหนมีใครเคยได้ยินหรือว่าเคยมาวัดบางละหงไหมคะมา
เนี่ย ตอนนี้เราจะไปต่อที่วัดบางละหงนะครับ
โอ้ แต่ว่าส่วนน้อยมากที่จะรู้จักนะคะ
เนี่ย
ซึ่งวัดบางละหงเนี่ยก็จะตั้งอยู่ในคลองอ้อมเลยค่ะอย่างที่ทุกท่านเห็นเนี่ยบริเวณรอบๆตรงนี้นะคะ เรียกว่าคลองอ้อมค่ะซึ่งคลองอ้อมเนี่ยเป็นแม่น้ำสายเก่าค่ะ คลองอ้อมเนี่ยถูกขุดเป็นคลองลัดใหม่ค่ะ ในปีพ.ศ. 2179 ค่ะทำให้คลองอ้อมเนี่ยกลายเป็นคลองธรรมชาติค่ะซึ่งมีชาวบ้านประจำตรงนี้เนี่ยถ้าทุกท่านเห็นนะคะ ซ้ายขวาเนี่ยจะมีคนที่จะมีบ้านที่ยังมีเรือคอยเข้าคอยออกอยู่ค่ะ ที่นี่นะคะเราจะใช้เวลา 45 นาทีนะคะ ใช้เวลาที่นี่นะคะ 45 นาทีค่ะ หนูขออนุญาตนะทุกท่านนะคะ ตอน 11 โมง 11:50 ค่ะ ขออนุญาตนะทุกท่านตอน 11:50 นะคะ เดี๋ยวจะมีเรือของคลองอ้อมเนี่ยมาคอยรับทุกท่านนะคะ ให้ไปวัดไซม้าใต้ค่ะ ทุกท่านอย่าลืมสัมภาระสิ่งของที่พกมาด้วยนะคะ ก็วันนี้หนูขออนุญาตขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่คอยรับฟังขออภัยที่พูดเร็วไปสักนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ
ครับตอนนี้เราก็มาถึงท่าน้ำวัดบางละหงแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปขึ้น เรือกันครับ
นะคะ
โอเคครับ
5 นาทีนะคะค่อยๆเดินนะคะเที่ยวค่ะ
<laughs>
อันนี้ไปไหนต่อล่ะ อันนี้ไปไซมาใช่ไหม
ระวัง
ครับตอนนี้เราขึ้นมาแล้วครับ นี่ เรือที่เรา มาครับ วัดบางละหงครับ คลองอ้อมนนทบุรีครับ โอ้
บริเวณด้านหน้าไหว้หลวงปู่เหรียญอยู่ ไหว้ขอพรหลวงปู่เหรียญ ก็เรียนเชิญเลยจ้ะ ไหว้ขอพรหลวงปู่เหรียญ นะครับ มีเหรียญ5 บาท 10 บาทก็
ครับแต่
ถวายใส่ลงไปในย่ามสีเขียวหลวงปู่ได้เลย
เสียงตอนนี้ค่อนข้างจะดังมาก นี่ครับ
เรียนเชิญเลยจ้ะ
นี่มีอุโบสถเก่าครับนี่
นะในโบสถ์หลังเก่า
วัดบางหง
ท่านใดยังไม่ได้เข้าไปไหว้พระขอพรหลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์นะด้านในโบสถ์หลังเก่าเรียนเชิญเลยนะครับนะมีน้องนักเรียน คอยให้คำแนะนำ
สวัสดีครับ
นะ น้องนักเรียนเนี่ยยืนให้การต้อนรับสวัสดีค่ะคุณพี่
นะครับ ก็ไปกราบไหว้สักการะบูชาหรือจะทำบุญนะครับ ทำบุญหีบศพนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ วัดนี้ก็ถือว่าเผาศพพ้นโควิดนะครับ ก็ทำบุญลงศพนะครับ ก็คือลงชื่อต่อชะตาตัวเองแล้วอยากอุทิศส่วนกุศล
เพราะว่าบางคนติดภาระหน้าที่ต้องขายของ
ครับเราตอนนี้เราออกมา
ต้องทำงาน
จากอุโบสถ
ต้องเข้ากะหรืออะไรก็แล้วแต่
หลังใหม่ครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะ
เขาไม่มีโอกาสก็
เข้าไปที่อุโบสถหลังเก่านะ
อนุโมทนาทำบุญของเราด้วยนะสาธุคุณที่
ครับ
นะ ก็ มีแบงค์มีเหรียญถวายใส่ในย่ามหลวงปู่ได้เลยนะจ๊ะ
สาธุสาธุ
นะ มี5 บาทมี10 บาทมี20 บาท ยกสาธุ ถวายลงในย่ามหลวงปู่ได้เลยจ้ะ
อันนี้เป็นอุโบสถหลังเก่านะครับ
นะ
สาธุ
ท่านใดออกมาแล้วเรียนเชิญในโบสถ์หลังเก่า ขอพรหลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อใหญ่เป็นพระประธาน
ครับ
อยู่คู่กับวัดบางระหงมาอย่างยาวนาน เรียนเชิญด้านไปได้เลยจ้ะ
ครับสาธุสาธุ
พระประธานในโบสถ์หลังเก่า หลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะเรียนเชิญเลยจ้ะ แล้วก็เดี๋ยว ระหว่างนี้นะเดี๋ยวก็จะมีลำเรือต่อไป รออีกสักครู่หนึ่งก็ใช้เวลาตรงนี้นะครับ ลำละ20 นาที นะเราไม่ใช่เลยเราใช้เวลาแต่ละสถานที่เนี่ย15 ถึง 20 นาทีนะแต่ละวัด เดินให้ชุ่มฉ่ำเดินให้ชุ่มปอดไปเลย นะ แต่ละวัดเนี่ยก็มีตรงสถานที่มีโบสถ์มีวิหารรามเจดีย์ มีศาลาตรงที่ต่างๆให้ได้ไหว้พระ มีพระประธาน ของแต่ละวัดนะ วัดบางระหงแห่งนี้ก็มีหลวงพ่อใหญ่ อายุอานาม เป็นร้อยปีคุณพี่ นี้ นะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับเดินมาที่วัดนะเข้ามาในซุ้มประตูวัด สีแดงแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยนะครับ นะเข้ามาในซุ้มวัดแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยจ้ะ เลี้ยวซ้ายตรงไปก่อนเลยนะครับได้บูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง ไหว้พระขอพรใต้โบสถ์กันก่อนเลยจ้ะ ไหว้พระขอพรพระสังกัจจาพระศิวลีด้านในก่อนเลยจ้ะ ไหว้พระขอพรหลวงพ่อนาคหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเงินด้านใต้โบสถ์กันก่อนเลยนะครับ นะไหว้พระแก้วมรกตพระประจำวันเกิด ของแต่ละท่านนะ ทำบุญบริจาคโรงศพผ้าขาวห่อศพสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบริจาคให้กับผู้ยากไร้อีกครั้งหนึ่งเรียนเชิญเลยจ้ะ ด้านในเขียนชื่อเขียนนาม และอุทิศให้กับ บุคคลต่างๆนะ เขียนชื่อตัวเอง และเขียนชื่ออุทิศ หย่อนในใบสีขาวเนี่ยลงไปในโลงศพได้เลยจ้ะ นะ หย่อนใบสีขาวลงไปในโลงศพเดี๋ยวพระคุณเจ้าเนี่ยพระจะ บังสุกุลอุทิศไปให้อีกทีหนึ่งอีกคำรบหนึ่ง นะ เราจะทำบุญอุทิศให้กับปู่ย่าตาทวด ญาติพี่น้องที่ได้ลารับดับขันไปก็เขียนชื่อเขียนนามฝากชื่อฝากนามลงไปเลยจ้ะเดี๋ยวพระคุณเจ้าเนี่ยจะบังสุกุลอุทิศไปให้ นะ ปู่ย่าตาทวดที่ได้ตายไป10 ปี 20 ปีนะ ก็เขียนชื่ออุทิศไปให้เลย นะครับ หรือจะอุทิศให้กับ วีรชนทหารกล้านะ เนี่ยที่ได้สละชีวิตปกปักรักษา
ครับเดี๋ยวเราก็จะ
เมืองประเทศ
กลับไปขึ้นเรือนะครับวัดบางละหงครับ
หรือประชาชนที่ได้
ครับประมาณนี้
สูญเสียจากไปจากเขตประทับชายแดนเนี่ย เราก็อุทิศบุญกุศลไปให้
ครับ ก็คลิปวัดบางละหง
นะคนที่เด็กเล็กน้อยๆเนี่ยมาต้องมาตายไป
EP ที่ 2ก็จะประมาณนี้นะครับขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
นะเพราะเหตุ
เราไว้เจอกัน EP ต่อไปครับ
จากการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมแล้วก็อุทิศบุญกุศลไป
ครับสวัสดีครับ